ครับสวัสดีครับ บันทึกณวัน พฤหัสบดีที่ ยี่สิบ กุมภาพันธ์ ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด กราบเรียนขออนุญาตนะครับ มาวันนี้เราก็จะมาหมุนเวียนสลับสับเปลี่ยน นะครับ มาบอกกล่าวเล่าถึงหรือที่เป็นการบอกกล่าวเล่าเรื่องที่มีความสัมพันธ์เกี่ยวข้องกับ พระครูพิสิทธิ์ ชโลการ นะครับ หรือที่ทราบกันดีโดยทั่วไปในนามของ หลวงปู่เกลี้ยงมนุโย วัดเนินสุทธาวาส ตำบลบางปลาสร้อย อำเภอเมืองจังหวัดชลบุรี อีกหนึ่งพระเกจิคณาจารย์สายภาคตะวันออกนะครับ ถือว่าเป็นพระเกจิคณาจารย์ที่ปรากฏชื่อเสียงโด่งดังนะครับ โด่งดัง ในช่วงระยะเวลาปี พุทธศักราช สองพันห้าร้อย ห้าสิบ ลงมานะครับ ก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งพระเกจิคณาจารย์ที่เป็นนะครับ ธรรมทายาทวิทยาคมวิทยาคุณนะครับ ในองค์พระบุรพาคณาจารย์ที่มีชื่อเสียงนะครับ เป็นจำนวนหลายรูปหลายองค์นะครับ อาทิเช่นนะครับ พระครูธรรมาธิคุณนะครับ หรือหลวงพ่อหวดนะครับ วัดเสม็ด นะครับ พระครูวิบูลย์ธรรมรัตน์นะครับ หรือหลวงพ่อชายวัดอู่ตะเภาแก้ว นะครับ พระครูพินิจสมาจารย์นะครับ หรือหลวงพ่อโด่งอินทโชโตวัดนามตูม นะครับ หลวงพ่อหลินพรหมโชติวัดน้อยนะครับ ในครั้งนี้เราก็จะมาหยิบยกเรื่องราว นะครับ ที่องค์ท่านนะฮะได้ได้นะครับ สร้างประวัติศาสตร์อันเป็นตำนานนะฮะ หลวงปู่เกลี้ยงนะครับ มนุโยมีชื่อเสียงที่ไปมีความสัมพันธ์เกี่ยวข้องกับ การจัดสร้าง มงคลวัตถุหรือวัตถุมงคลนะฮะ ได้แก่นะครับ ได้แก่ หนุมานชาญสมรนะครับ ถือว่าเป็น ลิงนะฮะ ลิงเมืองน้ำเค็มนะครับ ก็ถือว่าเป็นเรื่องแปลกนะฮะในสายเมืองชลบุรีนะครับ เพราะโดยปกติแล้วเนี่ย นะครับ ในสายเมืองชลบุรีเนี่ยจะโด่งดังเป็นที่ทราบกันดีโดยทั่วไป เฉพาะเจาะจงในเรื่องของพระ ปิดตานะครับ พระปิดตา นะครับ ดังนั้นวันนี้เราก็จะมา หยิบยกขึ้นนำเสนอเรื่องราวของ ตะกรุดนะครับ ตะกรุด นะฮะอ่ะภาพรวม นะครับ ตะกรุด นะครับ ตะกรุดที่ จัดได้ว่า นะครับ จัดได้ว่า เป็นของฟรีก็มีในโลกนะครับ ของฟรีก็มีในโลกนะฮะ เพราะโดยปกติส่วนใหญ่แล้วจะเป็นตะกรุดที่ทำให้แจกนะทำให้แจก ให้กับบรรดานะฮะ ศรัทธาสาธุชนคนทั่วไปที่ไปร่วมงานพิธีกรรม พุทธาภิเษกนะครับในหลายครั้ง ที่ผ่านๆมานะครับ ในครั้งนี้เราก็ได้รับความอนุเคราะห์นะฮะหรือความสงเคราะห์ นะครับมาจากนะครับ พระประหลัด ชัยวัฒน์เขมานันโทนะครับหรือที่ทราบกันดีโดยไปในนามของ พระอาจารย์โดนะครับพระอาจารย์โดนะฮะ ถือว่าเป็นผู้ช่วยเจ้าวาดนะครับ ขององค์หลวงปู่เกี้ยงมนุโยนะครับ เราก็จะมาศึกษาเรียนรู้นะฮะ ตะกรุดนี้เขาทำเป็นตะกรุดที่ระลึกนะครับ ขนาดก็ประมาณสองเซนคูณห้าเซนเป็นตะกรุดแผ่นเงินนะครับแผ่นเงิน แผ่นเงินโลหะธรรมดานะครับแผ่นโลหะสำเร็จรูปนะฮะ ก็ทำการเรียกสูตรลงพระอักขระ นะครับ แบบมือนะนะฮะนี่ลงเหล็กจานมือนะฮะ นะฮะ ลงเหล็กจานมือ นะครับ อ่ะเราก็มาศึกษาเรียนรู้เกี่ยวเรื่ององค์ยันนะองค์ยัน นะครับก็ถือว่าเป็นองค์ยันห้านะบางท่านก็เรียกองค์ยันสี่ซ้อน นะครับ หรือบางท่านก็เรียกว่าองค์ยันสี่ พระเจ้าห้าพระองค์ นะครับก็ได้นะก็ได้ นะครับ ก็ให้ดูจดจำลายมือนะฮะ อันนี้ไม่ใช่หลวงไม่ใช่ลายมือหลวงปู่ต้องบอกอย่างนี้นะลายมือไม่ใช่ลายมือหลวงปู่ นะครับ ก็ให้อนุมานประมาณว่าเป็นลายมือของพระอาจารย์โดนะครับ นะฮะก็เป็นการลงเหล็กจานมือนะฮะ ไม่ใช่ตะกรุดปั๊มนะครับ ก็มีการนะ เรียกสูตรลงพระอักขระ ขีดเส้นสายลายยันที่เป็นตัวบังคับนะครับ ก็จะเห็นตัวพระอักขระได้อย่างชัดเจนนะฮะชัดเจน นะครับ ก็จะมีความสวยงามปาณีบรรจงนะครับ นี่ผมถอดมาให้ดูนะครับ นี่ก็จะเป็นอีกหนึ่งองค์ยันนะฮะ นะครับ เราก็จะได้เห็นนะครับว่าเขาลงด้วยอะไร นะครับณชักหางขึ้นอุณาโลมนะ มีมะมีอะมีนะ วงเวียนนะนะณวังเวียนนะ นะครับ นะฮะมีมะมีอะมีอุนะครับแล้วก็มีคำว่าพุทโธ นะครับนี่ถือว่าเป็นของดีราคาถูก ที่ไม่มีราคาค่างวด นะฮะเพราะเป็นของฟรีก็มีในโลก นะครับ นะฮะแล้วก็หนุนด้วยนะมะพัทธะ พระคาถาหัวใจธาตุทั้งสี่ นะครับ ก็อย่างที่เราเห็นนะครับก็ง่ายๆสั้นๆง่ายๆนะสั้นๆแต่อานุภาพนะฮะ กว้างขวางแบบครอบจักรวาลนะโดยเฉพาะ องค์ยันห้าหรือองค์ยันสี่ซ้อนเนี่ยนะฮะ แล้วก็ลงด้วยนะโมพุทธายะ พระคาถาหัวใจพระพุทธเจ้าห้าพระองค์นะครับ อ่ะวันนี้เราก็แนะนำนะฮะ เรื่องตะกรุดนะว่ากันเฉพาะตะกรุดยุคปัจจุบันนะครับ นะครับให้ได้เห็นให้ได้ศึกษาเรียนรู้ทำความเข้าใจกันนะฮะ เพราะว่าถ้าตะกรุดเนี้ยนะครับ ผ่านไปผ่านมาผ่านมือแล้วมองไม่เห็นมองไม่ชัดไม่ทราบว่าเป็นของใคร ก็ให้ได้จดจำไว้ว่าเป็นตะกรุดนะฮะที่เขาร้อย สายไว้นะครับร้อยสายไว้นะสามารถ คล้องข้อมือก็ได้ห้อยคอก็ได้นะครับ แล้วก็ยังมีแบบเปลือยแบบไม่มีสาย นะครับ ก็ถือว่าวันนี้เราคงจะมาเรียนรู้ทำความเข้าใจกันแบบ พอประมาณนะครับ ก็คงจะต้องขออนุญาตนะครับ ขออนุญาตตัดตอนทดลองแต่เพียงเท่านี้นะครับ แล้วในครั้งคราวหน้าเราจะได้พบเจอเจอกันด้วยเรื่องใด สาระที่เป็นประโยชน์อันใดให้เรามาได้ ศึกษาเรียนรู้ทำความเข้าใจกันแบบที่แผ่แบไตนะครับ นะฮะอย่างมีชั้นเชิงอย่างกว้างขวาง นะครับ หรืออย่างมีลำดับก็ให้ได้ติดตามกันนะครับ สุดท้ายนี้คงต้องกล่าวคำว่า สวัสดีครับ